เราเห็นแล้ว คราวนี้ ถ้าเกิดเราเข้าไปช่วยเลยโดยที่เราไม่ประเมินสถานการณ์นะครับมันก็เกิดอันตรายต่อเราได้ว่าเราอาจจะถูกไฟฟ้าช็อตกับเพื่อนก็ได้นะครับจากการที่เราจะไปเป็นคนช่วยเหลือกลายเป็นผู้ประสบเหตุแทนคราวนี้ครับเราก็ต้องมาประเมินสถานการณ์ว่าอย่างแรกเราเห็นแล้วเฮ้ยมีบุคคลถูกไฟฟ้าช็อตอยู่ด้านหน้าเราก็ประเมินสถานการณ์ก่อนว่ามันปลอดภัยหรือไม่นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยตัวเราต้องปลอดภัยก่อน นะครับก็คือถ้าเกิดเราเห็นเพื่อนโดนไฟฟ้าช็อตเราก็ตั้งสติละก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย ถ้าเรามือไปสัมผัสเลยเราก็โดนไฟช็อตต่อแต่ถ้าเกิดเรามีสติเราหาอุปกรณ์หรือว่าสิ่งของที่ว่าจะมาผลักเพื่อนมาดึงเพื่อนเนี่ยที่เป็นตัวที่ว่าหยุด การนำชนวนไฟฟ้าที่ไม่ให้ช็อตเราเนี่ยครับก็จะทำให้ตัวเราปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ช่วยให้เพื่อนปลอดภัยด้วยนะครับ ส่วนการขอความช่วยเหลือเมื่อเราช่วยเพื่อนเสร็จแล้วเพื่อนไม่ถูกไฟฟ้าช็อตละปลอดภัยละเราก็โทร169เพื่อขอความช่วยเหลือว่า แจ้งเหตุหน่อยครับพอดีว่ามีผู้ถูกไฟฟ้าช็อตอยู่ที่นี่นี่นี่อาการแบบนี้แบบนี้นะครับเขาก็จะได้มาถูกต้องและก็ปลอดภัยนะครับส่วนการประเมินอาการบาดเจ็บเราก็มาดูว่าเพื่อนเราเนี่ยที่เราช่วยเหลือมาจากไฟฟ้าช็อตแล้วอ่ะเขามีสติหรือไม่เขายังหายใจอยู่ไหมอย่างนี้ครับถ้าเกิดเพื่อน
1669 ท่านประธาน
หมดสติก็คือเขาไม่รู้สึกตัวแล้วแต่เขายังมีการหายใจอยู่ นะครับอันนั้นก็ให้เราแจ้งอาการขอความช่วยเหลือไปตามที่เราเห็นหรือว่าถ้าเกิดเพื่อน หมดสติไม่หายใจนะครับเราก็ต้องช่วยเหลือด้วยการ CPR นะครับช่วยการฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานซึ่งก็เลยต้องมาสอนให้ทุกคน สามารถรู้นะครับเรียนรู้และสามารถทำการ CPR ได้อย่างถูกต้องเพราะว่าการที่เรา CPR ไม่ถูกต้องนะครับมันจะเกิดอาการบาดเจ็บซ้ำซ้อนเช่นซี่โครงหักนะครับอะไรพวกนี้มันซึ่งมันเป็นอันตรายก็เลยต้องมาอบรมมาเรียนรู้เพราะว่าการ CPR ถ้าเราสามารถทำเป็นทำถูกต้องมันจะสามารถช่วยคนในครอบครัวเราก็ได้สมมติว่าหนึ่งนะครับยายเราพ่อเราแม่เราหรือว่าเพื่อนเราหรือลูกเราคนใกล้ตัวอาจจะหมดสติถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เลยนะครับเราก็ทำได้แค่ยืนดูอาจจะช่วยเหลืออะไรเขาไม่ได้แต่ถ้าเกิดทุกคนมีความรู้สามารถทำการ CPR ได้นะครับอัตราการรอดชีวิตของเขาก็จะสูงมากขึ้นนะครับ ต่อไปครับ ข้ามไปเลย หรือว่า CPR นะครับ การ CPR หรือว่าการทำให้ที่คนเจ็บหรือคนไข้เนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อนะครับหลักๆระบบของร่างกายเราจะมี3ระบบ ที่มันทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ก็คือระบบประสาทระบบไหลเวียนโลหิตนะครับแล้วก็ระบบการหายใจนะครับ ต่อเลย ครับการ CPR ก็คือการช่วยเหลือระบบการไหลเวียนโลหิตนะตามที่ผมบอกเมื่อกี้ระบบการหายใจนะครับเมื่อเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับหรือการหยุดหายใจกระทันหันอาการที่ เราจะหมดสติเนี่ยหัวใจหยุดเต้นนะครับมันจะเกิดได้หลายอย่างในผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันไขมันในโลหิตสูงนะครับหรือว่ามีโรคประจำตัวอื่นๆนะครับไอ้นี้มันก็จะเป็นผลข้างเคียงที่ทำให้เราเกิดภาวะหยุดหายใจได้อย่างเช่นโรคหัวใจอะไรครับเมื่อเรามีคนใกล้ตัวเป็นโรคต่างๆและถ้าเกิดเรารู้วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้นนะครับเปอร์เซ็นต์การที่เขาจะรอดชีวิตก็จะสูงมากต่อไปเลย นะครับขั้นตอนแรกอย่างที่ผมบอกเลยเมื่อเราเจอผู้ป่วยหมดสติเนี่ยก่อนที่เราจะไปทำการช่วยเหลือครับเราต้องทำอะไรก่อนครับสำรวจสถานการณ์และประเมินความปลอดภัยก่อนว่า
มีเสื้อ
สถานการณ์ที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเนี่ย
ต้องนอนอยู่นู้น
มันปลอดภัยหรือไม่นะครับ ถ้าเมื่อปลอดภัยแล้วเราก็จะเริ่มต่อขั้นตอนที่2นะครับด้วยการประเมินการตอบสนองและการหายใจ นะครับก็ดูเลยให้สังเกตง่ายๆนะครับหลักการเขาจะมีบอกนะให้ทุกคนลองดูข้างบนประกอบนะ หลักให้เราสังเกต3นมีอะไรบ้างครับหน้า อกหน้าท้องว่ามีการขยับมีการกระเพื่อมไหมนะครับ ถ้าเกิดหน้าอกอะไรยังมีการกระเพื่อมอยู่แต่ผู้ป่วยหมดสติเรียกไม่รู้สึกตัวแต่เขายังหายใจอยู่เราก็ไม่ต้องทำการ CPR แต่ถ้า ผู้ป่วยนะครับหน้าท้องไม่กระเพื่อมแล้ว เราเอามืออังที่จมูกก็ไม่มีลมหายใจแล้วแสดงว่าเขาหมดสติหยุดหายใจเราต้องให้การช่วยเหลือเขาด้วยการ CPR นะครับขั้นตอนที่2เมื่อเราประเมินเสร็จแล้วปุ๊บให้เราเนี่ยเคาะเรียกเพื่อนเลยสมมติไปเจอ สมมติเพื่อนชื่อโอ๊ตก็ได้ครับโอ๊ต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 นะครับเรียกเขาพร้อมตบที่บ่าไปด้วยตบไปแรงๆเลยก็ได้ครับ เพื่อเป็นการประเมินการรู้สึกตัวว่าเขายังมีสติหรือไม่หรือว่าเขาหมดสติไปแล้วเนาะ นะครับเมื่อเขาหมดสติไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ตอบสนองอะไรแล้ว ไม่หายใจแล้วไม่มีการตอบสนองถามชื่อก็ไม่ตอบตาก็ไม่ลืมแล้วให้เราเข้าสู่ขั้นตอนที่3คือขอความช่วยเหลือ นะครับก่อนที่เราทำการ CPR เนี่ยเราต้องขอความช่วยเหลือก่อนเพื่อ
1669
ให้หน่วยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมาถึงเราเร็วที่สุดนะครับก็คือให้เรา ตะโกนไปก็ได้ครับถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยยังไม่มีใครมาช่วยก็ให้ตะโกนเลยช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติไม่หายใจช่วยโทร1669และนำเครื่อง AED มาด้วยนะครับหรือถ้าเราอยู่คนเดียวไม่มีคนรอบข้างนะครับก็ให้เราหยิบโทรศัพท์มือถือเลยโทรที่1669นะครับเบอร์นี้โทรฟรีนะครับไม่เสียค่าบริการให้แจ้งเขาไปเลยว่ามีผู้หมดสติไม่หายใจอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับตั้งสติแล้วเราก็แจ้งรายละเอียดให้ครบถ้วนเพื่อที่บุคลากรทางแพทย์จะได้มาถึงเราอย่างรวดเร็วนะครับ ลำดับที่4นะครับการที่เราจะหาตำแหน่งการ กดหน้าอกนะขอว่า ให้เราวาดเส้นอย่างนี้ครับสังเกตที่ซิปก็ได้เนาะเป็นเส้นตรงระหว่างนะครับกึ่งกลางหน้าอกนะครับอีกเส้นหนึ่งก็คือลากตั้งแต่ผ่านหน้าอกเลยครับตัดมาจนถึงกึ่งกลางให้เรานำฝ่ามือนะครับ ฝ่ามือไอ้ส้นมือ ส้นมือนะครับวางลงไป นะครับแล้วใช้อีกมือหนึ่งนะครับประกบ แบบนี้ นะครับ แขนตึง นะครับแขนต้องตึงนะสมมุติว่าธันวาทำกับพื้นก็ได้ หันข้าง นั่งลงกดพื้นก็ได้ ผมจะให้ดูนะครับสาธิตวางกับพื้นเลย แขนนะครับลักษณะแขนเนี่ยที่ถูกต้องต้องตึงแบบนี้นะครับถามว่าทำไมเราต้องให้แขนตึงถ้าแขนเราไม่ตึงนะครับเวลาเรากดหน้าอกเนี่ยมันจะไม่มั่นคงแล้วไม่ลงตรงจุดโฟกัสที่เราต้องการกดนวดหน้าอกมันจะทำให้ซี่โครงของผู้ป่วยเราช่วยเหลือครับอาจจะหักได้นะครับเพราะถ้ามันหักไปแล้วบางทีอาจจะไปทิ่มปอดที่อะไรแทนที่เขาจะรอดก็กลายเป็นหนักกว่าเก่าเนาะนะครับก็คือนะครับ กดให้มากนะครับตรงจุดสมมติว่าอันนี้เป็นจุดกึ่งกลางเนาะตรงหน้าอกที่เราวาดเส้นไว้ นะครับระหว่างตรงนี้จะเป็นระหว่างราวนมตัดกับ กลางหน้าอกนะครับจะได้จุดตัดตรงนี้ตรงที่ธันวาวางแขนตึงนะครับ หลังตรงโน้มตัวไปข้างหน้า เนี่ยเมื่อท่านี้นะครับคือท่าที่ถูกต้องแต่จริงๆมันจะอยู่ลักษณะนี้ขึ้นมาหน่อยนะ แต่อันนี้เราไม่มีตัวหุ่นนะครับวันนี้ผมหายิ้มให้ไม่ทัน แขนตึงนะครับ ให้เรากดหน้าอกเนี่ยลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตรนะครับการกด ให้เรากดนวดลงไป กดแล้วปล่อยให้หน้าอกมันคืนตัวขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยกดลงไปอีกหรือว่าเราใช้จังหวะแบบนี้ได้ครับดูนะ1และ2และ3และ4ให้เราพูดและไปด้วยก็ได้ครับนะครับทำการกดหน้าอก100ถึง120 ครั้งต่อนาทีหรือว่าจำง่ายๆก็ได้ครับ30 ต่อ 2ให้เรากดหน้าอก30 ครั้งนะครับแล้วก็เป่าปาก2 ครั้ง ทำจนกว่า บุคลากรทางการแพทย์หรือว่าหน่วยกู้ชีพนะครับที่เราขอความช่วยเหลือไปจะเข้ามาถึงตัวผู้บาดเจ็บเราถึงจะหยุดการทำ CPR นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไหวเราให้เรียกเพื่อนมาก็ได้มาช่วย